ยอเคยสอนอย่างนี้ครับ
ครับ
ยอบอกว่าใครก็ตามแต่จะอายุน้อยกว่าเราด้วยแต่เขารู้มากกว่าขอเป็นลูกศิษย์เขาเลย
โอ้โห
หลังจากนั้น ผมก็พยายามที่จะเข้าไปเรียนนะครับปีแรก หลังเข้าใจว่ามั่นใจว่า ปรากฏว่าตกทุกวิชา
อืม
ไม่ได้สักวิชาเดียวครับ
ถูกท้อเลยสิ
ย่อผมเคยบอกว่าสมัยนู้นนะมันมายากนะอียิปต์นะ
อือฮึ
ใครจะไปก็ต้องคนรวยคนมีสตังค์
อืม
ย่อบอกอย่าให้ย่อผิดหวังนะ
โอ้โห
ย่อบอกว่าเอ๊ะนี่แต่ใครให้นากูร้อยไร่ กูไม่ดีใจถ้ามึงได้ไปอียิปต์ แต่บังเอิญเรียนไปได้ไม่ทันจบรู้สึกมุชชิบผมคือนั่นก็เสียชีวิตไป
อืม
ผมก็เลยโชคร้าย
ครับ
ก็เสียไปปีหนึ่งตรงๆ
อืม
ผมเอาละคิดใหม่เลยทีนี้ ถ้าเราอยู่อย่างนี้เนี่ยเราได้ภาษาเดียว ผมเขียนจดหมายไปที่แคนาดา การที่ผมจะไปรบในเวียดนามเท่ากับผมไปไล่ฆ่าคนเวียดนามซึ่งผมไม่เคยรู้จักเลย แล้วเขา ไม่ผมไม่รู้ว่าเขามีพ่อมีแม่ มีความยากลำบากในการดำเนินชีวิตผมไม่รู้ เขาก็ต้องฆ่าผมซึ่งไม่เคยรู้จักกันเป็นเรื่องที่น่า เศร้า คนไม่รู้จักกันแต่จะต้องมา
ฆ่ากัน
รบราฆ่าฟันกันโดยไม่จำเป็น